โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง AckNey เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาทำการต่อจากครั้งที่แล้วกันเลยนะครับที่ผมเล่นไว้นะคือหลังจากครั้งที่แล้วเนื้อเรื่องนะที่ผมโดนจับนะอาราบัตต้าแล้วผมก็จะมา
クロコダイルのいるレインディナーズを目指したルフィたちだったが、再びスモーカーに追撃され、ビビ、サンジ、チョッパーとはぐれてしまう。スモーカーともどもレインディナーズに突入したものの、ルフィたちはクロコダイルの罠によって捕らえられてしまった。
巧妙な罠だ。
ああ、しようがなかった。
避けられた罠よ。後先考えずに突っ込むなんてばっかじゃないの、あんたたち。
まったくだ。
あんたもよ。こんな時に私たちを追い回すからこんなことになってんじゃない。
共に死にゆく者同士、仲良くやればいいじゃねえか。
クロコダイル。
ああ、噂通りの野犬だな、スモーカー君。アナから俺を味方とは思う。だが正解だ。てめえには事故死してもらうことにしよう。
あいつが七武海の一人か。
お前がクロコダイル。
まあそう吠えるな。違うか、ミス・オールサンデー。
ええ。ま
さて、俺たちは一足先に失礼するとしよう。
何？
えー、こちらクソレストラン。
てめえ、一体何者だ。
ซันจิแน่เลยทุกคนผมว่าใช่แล้ว
俺か。俺はミスター・プリンス。
ミスター・プリンス、今どこにいる？
そりゃ言えねえな。言えばお前は。
<laughs>
手こずらせやがって。もしもし、レインディナーズの前で。あっあっあ、こりゃいい。見物に行くぞ、ミス・オールサンデー。言い忘れてたが、この部屋はじきに水に沈む。
ห้องนี้จะจมแล้ว จะหนีออกมาเราต้องพาหมวกฟางหนีออกมานะทุกคน
上出来だ。名演技だったぜ。
อืม มาดิครับ
これでボスはここへ現れる。
มาดิครับ มา เอาดิครับ โอ้ย เจอท่านี้ไม่ได้ เราต้องไปช่วย เราต้องไปช่วย
ノーサー。
เอาดิครับ เอาเท้าไปกิน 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 ผมว่าเราวิ่งไปเลยเดี๋ยวเอ้ยโอ้โหเราต้องไปฆ่าตัวนู้นก่อนนะเราต้องไปชอปเปอร์ชอปเปอร์ตามมา นี่เนี่ยเอามาดิครับมาดิครับ อุ้ยผมไม่ได้อ่านเนื้อ
うん。
มาเอา
あいつらも倒して、ボスの注意を引けばいいんだな。
ไปไปเลยว่ะ อาศัตรูให้กระเด็นเพื่อก่อความวุ่นวายที่เรดเรดเบียร์โอเคจัดไป นี่แน่จะทานนี้ไปกิน เตะมันสจิมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ให้หมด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 เอ้ยตัวนี้มีกล่องสมบัติทุกคนเดี๋ยวผมเอากล่องสมบัติเดี๋ยว กล่องสมบัติกล่องสมบัติกล่องสมบัตินี่ไง ก็มาดิครับก็มาดิครับ ให้หมดครับเตะกระจายหมดครับ แม่ขนามือซาจิ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่แน่ เฮ้ยหลังหลังหลัง มันมึนแล้วมันมึนแล้วมันมึนแล้วเจอท่านี้ไม่หน่อย ยำเท้ายาเท้านี่เตะกระเด็น กล่องอยู่ไหนกล่องสมบัติอะไรไม่เห็นเลยอ๋ออยู่นี่ เคยไปทำอะไรบนกล่องสมบัติฮะ โอเคได้เลือดอ่ะ อันนี้หน่อยโอ้ปวดไหล่ปวดไหล่ บับบับบับอืมอืมอืม ถอยไปครับถอยไปพวกกระจอกถอยไปครับ พวกกระจอกถอยไปทั้งหมดครับผม เรียงหน้าเข้ามา นี่โอ้จะจะไปห้าร้อยคนแล้วเหรอวะ แป๊บเดียวเอง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห กวาดรางวัดโอ้โห มาให้เตะให้กันให้หมดพวกเองอ่ะ โอ้ย เมื่อกี้ใครมามาทำวะเหวี่ยงคอโอ้ยโอ้โหไอ้นี่ บางอาจมาเหวี่ยงค้อนเหรอ บางอาจมาตีเหรอบางอาจมาตีเหรอฮะ หมามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวให้หมดครับ โอ้โห เป็นโดมิโนเลย ยังไม่โอ้ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอฮะ เหวี่ยงขวานเหวี่ยงขวาน ก่อเขาละสองจุดโอเค โอเคครับผม ไป เฮ้ยจัดการอีก มามา มิสเตอร์องค์ชายรู้จักปะรู้จักปะมิสเตอร์องค์ชายอะ
名前が知れてきたな。
เอาเท้าไปแดก <laughs> เตะกระเด็น โอ้ย เฮ้ยมันติดมันติดมันอยู่เขาติดมันอยู่ อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนเอ้ยตัวนึงมีมีคนนึงเราต้องกำจัดหัวหน้าถอยไปลูกกระจอกถอยไป ถอยไปให้หมดอย่ามาขวาง เออ เออ โหโคตรเยอะข้างหน้า บัฟก่อน จากการนี่เน่โอ้โห ไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อนติด ไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อน นี่เน่ ก็มาเดียบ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  อืม ขอความว่าสำเร็จครับผม
これ以上騒ぎ立てる必要はなさそうだな。
ดูท่าไม่ต้องโอเคแต่ผมจะเตะ
行くか。
เฮ้ยเขาเขาได้ เขาโคได้มาดิจะอัดให้หมดเลย
こりゃ一体
นี่หมายความว่าไงเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
どういう、何が起きてる。
งงงงงงลูกน้องโดนอัด
ミスタープリンスと名乗る男が街のあちこちで暴れ回って。
ก็ลูกน้องผมอัดอ่ะเออทำไมอ่ะ
ちは上がりだ。
เฮ้ยเขาโคได้เขาโคได้มันอยู่นู่นไปหาเขาโคได้แล้ว แต่เราต้องช่วยก่อนดิ ต้องช่วยคนนั้นก่อนแล้วค่อยหาเขาโคได้ จะไปไหนกันครับพวกหนุ่มๆเตะกันได้ทั้งหมดอะมาเดี๋ยวครับ มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับ เดี๋ยวโคไดรออยู่นั้นก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวอัดพกลูกกระจอกก่อนแล้วค่อยไปจัดการในแก เฮ้ยกระเด็นไปดิเหมือนติดเหมือน เออเออ เฮ้ยยังไม่ตายเหรอเลือดเหลือแค่นี้ เลือดเหลือนิดเดียวเฮ้ยอย่าเวียงขวาเหรอ เอาท้าไปกิน
ここにはいねえようだな。
ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วสินะอะไรเขาเขาได้อะไรไม่ได้อยู่ตรงนี้อะไรคืออะไร
よし、行けそうだな。先を急ぐぞ。
อ้าวไปไม่ได้เหรอ โอเคก็ว่าไงยังไปไม่ได้
みんな。
ลุยทุกคน
なんとかしろ。ここから俺たちを出せ。
มาช่วยเองออกไปแล้วไง
急がないと。もう内乱が始まっちゃったの。もう少しだけ我慢してて、必ず助けを呼んでくるから。
私は絶対にみんなを見捨てたりしない。
วีวี วีวีงง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
全部作戦通り。
นี่มันเท่ซันจิ
サンジさん。
場所を教えてくれるかい、プリンセス。
ไปช่วยได้ยังอ่ะยังช่วยไม่ได้เหรอ
お願い、力を貸して。
บุกเข้าโอเคไปได้แล้วเอ้ายังไปไม่ได้
ここにはいねえようだな。
อ๋อต้องมาทางนี้โอเคไปทางไหนไปทางไหนทางนี้สินะมาช่วยแล้ว
ルフィさんたちは檻の中なの。早く鍵を探し。
กุญแจเหรอต้องเอากุญแจเหรออุ้ยมิสเตอร์สามมิสเตอร์ทีมิสเตอร์ทีปรากฏตัวมิสเตอร์ทีมิสเตอร์ทีแล้วไงนี่ไงอุ้ยเอาวะเจอเท้าไปกินหน่อยมิสเตอร์ที
てめえがミスタースリーか。おい、檻の鍵を知らねえか。
サンジさん、ミスタースリーのドルドルの力で檻の合鍵を作れないかしら。
ไหนอยู่ไหนมิสเตอร์ทีเหรอมิสเตอร์มิสเตอร์ทีมิสเตอร์ทีเหรอหืมหืมเจอเตะกระเด็นไปเลยมิสเตอร์ทีนี่เน่เตะกาอากาศมิสเตอร์ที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 เหรอ
くだらねえこと言ってねえでさっさと力を貸せ。
เรียบร้อย กลัวสิกลัวสิกลัวสิกลัวกลัวกลัวไงเดี๋ยวอัดมิสเตอร์ทีไปลาก่อนจระเข้แห่งซวย
あの雑魚どももう許さん。
พวกปลาสิบปลาสร้อยนั่นอภัยให้ไม่ได้
こここの手で皆殺。
โมโหแล้วเขาก็ได้เริ่มโมโห
さっきの部屋はもう湖に沈んだか。間一髪だったぜ。
<laughs> ลูฟี่นอนเลย
おい、生きてるかルフィ。ったく能力者ってのは厄介。
ゾロノはなぜ。
船長命令を聞いただけだ。こいつの気まぐれさ。で。
うわっ、
เอ้ย
クロコダイルはどこだ。
あ、気がついた。
หัดคอกระไดต่อไป
煙やんのかお前。
โอ้
行け。
นี่ฉันจะปล่อยพวกนายไปครับ
今回だけだぜ。俺がてめえらを見逃すのは。
คอกระไดเอ้ยสโมเกอร์
さあ行こうぜ。アルバーナはどっちだ。
向こう、東へまっすぐよ。
俺、お前嫌いじゃねえな。
นี
さっさと行け。
่ มีการบอกแบบนี้ด้วยเหรอ โอเค เราก็ช่วยสำเร็จแล้วนะครับผม ได้คะแนนที่ A โอ้โห ไม่ได้ S อะ วิ่งแล้ววิ่งไปหา วิ่ง เอ้า โดนจับแล้ว วิวี่
お前ら先行け。俺一人でいい。ちゃんと送り届けろよ。ビビを家までちゃんと。
โอเค
ルフィさん、アルバーナで待ってるから。
おお。
โห แล้วลากไปแบบนี้เลยเหรอ
少々ふざけが過ぎたな、麦わらのルフィ。
ดาววาหนึ่งหนึ่งว่ะ
さんぷんやろう。それ以上てめえの相手なんぞしてられねえ。っておくぞ。
ก็มาดิครับ
どうあがこうとも、お前じゃあ絶対に。
โหต่อยไม่เข้าตอนนี้ลูฟี่ยังไม่ใช้ฮาคิไม่ได้นี่หว่า แต่ก็ทำให้เองมึนได้นะ
王女には逃げられたが、その道アルバーナに向かったエージェントが逃がさねえ。
นี่โอ้โหไม่โดน
ビビはな、弱えくせに目に入るものみんなを助けようとするんだ。
โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
お前がいる限り死ぬまでお前に向かっていくから。お前は俺がここで仕留めるんだ。
มาดิ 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 โอ้โห บันทึกจังอะ พอโคดาใช้หลุมซ้ายชิบหลุมซ้ายเหรอ
島が
อุ้ย โดนโจมตีแล้ว
地面に吸い込まれてく。
โอ้ย อย่า อย่า อย่าเข้าไปใกล้ อย่าเข้าไปใกล้
勇者を知らんのか。小兵のいらねえ砂漠の便器
นี่แน่ โดน ตาเนี้ยโดน มันมือแล้วติดมือแล้ว ซ้ำ ซ้ำ
走るだけじゃ抜けられねえ。思いっきり飛んじまえば。
นี่แน่ เอาดิ ก็มาดิครับ
もう遊びはこの辺でよかろう。
เอออย่าเข้าไปใกล้หลุมซ้าย
俺とお前では海賊の格が違う。
โอ้ไม่โดนไม่ถึง ต้องไปกันระยะใกล้ๆ
俺はずっと真面目にやってるぞ。
บาซูก้า โอ้โห เต็มเต็มโห บาพลังก่อน
うせろ。
เฮ้ย ไม่ใช่ท่าพายุซ้ายโอ้ย ต่อยไม่โดน อยู่นิ่งๆสิ เหมือนแล้ว เหมือนแล้ว เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวผม อย่า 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 อย่าเข้าไปใกล้หลุมซ้าย เดี๋ยวตก เดี๋ยวโดนดูด อะไร ทำไมคุณไม่ต่อยเลย โอ้ไม่โดน เอ้ยจะถ่ายท่าอะไร
もう十分だろう。砂漠の戦闘でこの俺にかなう者はこの世にいない。死ね。
砂なんかに
ใครมันจะไปยอมแพ้กับสายวะ
負けてたまるか。
สายแล้ว มาดีครับ กลับมาดีครับ โอ้ไม่ถึง เบิร์นแล้วติดเบิร์นแล้ว หมัดยางยืด บาสุกา บาสุกา อุ้ยไม่โดน อยากลองหลบนะ อยากลองหลบได้ไหม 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 นี่แน่มาดิ เข้ามาเดี๋ยว เว้ย มันหนีไปแล้ว เอาหูย ไม่โดน อืม หืม
悪魔の実の能力は使い方と訓練次第でいくらでも強い戦闘手段になる。
หืม หืม จะตายแล้วอย่าเพิ่งพูดเยอะจะตายแล้วเองอ่ะ จะตายแล้วเลยจะหมดแล้วหมุนติดมึน
この俺に他責存分に後悔する。
เจอคอมโบไปหน่อย นี่แน่ จับพุ่มมาดิ บาซูก้า
これ以上お前に付き合ってる暇はない。
ไปไหนครับ ไปไหนไปไหน
アルバーナへ向かうとしよう。
อีกนิดเดียวเลือดเหลือน้อยแล้ว เลือดเหลือน้อยแล้ว เฮ้ย ไม่อยากลงไปซ้าย เฮ้ย มัน มันวิ่ง มันวิ่ง โอ้ย ไม่โดน มันวาร์ป หลบเหรอ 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 หลบแล้วอ่ะ หลบเหรอ หลบเหรอ นี่แน่ หลบเหรอเรา เรียบร้อยไปดิ อุ้ย เอ้า
俺を誰だと思ってる。
เออโธ่ โทรศัพท์เล่นหมดแล้วนะว่าชนะ
てめえのような口先だけのルーキーなんざいくらでもいるぜ。麦わらのルフィ。このグランドラインにゃよ。
ไม่นะ
苦しそうだな。だがじきに楽になれる。
ไม่ โอ้โห โดนดุไปแล้ว
くだらねえ時間を過ごした。
เสียเวลา เสียเวลาแล้วฮะ ตกดึกเลยทีเดียว หมกฟาง อ๋อ นี่มาช่วยเว้ย ช่วยซะดึกเชียวนะ
なぜ
ทำไมถึงต้องต่อสู้เหรอ
戦うの？D の名を持つあなたたちよ。
เอายังไม่ตาย
どうやら無駄な質問みたいね。
ช่วยแค่นี้ นึกว่าพาไปรักษา ไม่ได้พาไปรักษาแล้วเนี่ย การต่อสู้มาหยุดยั้งได้ ความพยายามที่ไม่เป็นผลทำให้ โอ้โห ก่อลาจรแล้วในเมืองครับ โอเคนะผู้ชม เดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็จะไปอัดคอคไดรอบสองนะ ตามในเรื่องเลยรอบสอง ตอนนี้มันต้องแบบ มีพกทางน้ำบ้างแหละ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้นะ เจอกันใหม่ อี พี สาม นะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันครับผม